ค่ะสวัสดีด้วยค่ะ มื้อนี้อยู่ในป่าไผ่กิมซุงค่ะ ตามคำเรียกร้องตามคำสัญญาค่ะ อิ๋วสิพาไปเตรียมตัว เอ่อ เตรียมเครื่อง เตรียมไว้เด้อค่ะเนาะ มันมันต้องจัดเตรียมแต่งซะก่อนค่ะ ไอ้สำหรับการตอน การตอนไผ่กิมซุงเป็นการขยายพันธุ์ที่ดีที่สุดของเฮาเลยค่ะ เพราะว่าถ้าใส่แบบอย่างอื่นถ้าไปขุดเหงาขุดใดนั่น เอ่อผลผลิตจะออกมาบ่ดีซ้ำนะคะ ทุกมื้อนี้ไผ่กิมซุงเพิ่นนิยมการตอน หน่อยคนสิฮู้วิธีเด้อค่ะเนาะอิ๋วสิมาแบ่งปัน แบ่งปันวิธีค่ะ ตอนนี้เราไปลองจัดการกันก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวบอกวิธีไปทีละหน่อยจ้า วิธีการตอนเราจะเริ่มต้นจากการเตรียมกิ่งเตรียมท่อนพันธุ์ซะก่อนเด้อค่ะเด้อ เราจะเอาแบบใดนี่เดี๋ยวอิ๋วสิพามาเบิ่ง มันเริ่มจากการสับหนอเลยค่ะ การสับหนอ การสับหนอไปใส่งานเอาไปขายหรือเอาไปกินหรือไปใดเนี่ยเราจะต้องเหลือเหลือต่อมันไว้แล้วค่ะเนาะบ่ต้องบ่ต้องสับจนเกลี้ยง อย่างเช่นตรงนี้บ่ต้องสับจนแบบนั้นเฮาเฮาเฮาสับเหนือขึ้นมาสิเพราะให้มีตาเพิ่นแตกหนอนะคะ เพิ่นสิแตกขึ้นมาเป็นแหนงจังซี่นะคะเนาะนี่ เป็นแหนงจังซี่เดี๋ยวเฮาสิทำการตอนหม่องนี้แต่ว่าตัวนี้ยังใส่บ่ได้มันยังอ่อนอยู่นะคะเฮาก็ต้องปล่อยเพิ่นเป็นลำซะก่อน นี่เช่นนี้ยาวขึ้นไปจังซี่แล้วนะคะ อันนี้ก็ห้อมสิใส่ได้แล้ว นี่ลำสีเขียวอ่อนๆที่มีสีมีสีขาวโอบอยู่เดี๋ยวถาดเดี๋ยวอิ๋วสิตัดแต่งไว้ซะก่อนแล้วเพราะ เพราะหากหม่องนี่นี่ค่ะเฮาสิตอนหม่องนี่นะคะเนาะหม่องนี่จะมีหากออกมาตะเปาะสักหน่อยหนึ่งเฮาก็จะเริ่มการตอนได้ อันนั้นเฮาจะได้ผลผลิตไวๆนะคะ แต่ว่าขั้นแรกเนี่ยเฮาต้องมาเตรียมกิ่งเฮาต้องมาเล็งเป้าหมายเฮาไว้ซะก่อนค่ะ เฮาจะเอาความยาวสมมุติว่าเฮาสิส่งออนไลน์อย่างอิ๋วสิส่งออนไลน์ ถ้าใส่ความยาวหลายเกินไปเฮาส่งมันจะเสียค่าส่งแพงนะคะเฮาก็บ่ต้องเอายาว เพราะว่าหลังจากการตอนแล้วสักประมาณยี่สิบมื้อหากมันออก เฮาสิยังบ่ได้ตัดเฮาสิถ่าจนหากหากที่เพิ่นออกมามันเหลืองซะก่อนเฮาจั่งสิเฮาจั่งสิตัดออกจากต้นแม่เพิ่นแล้วก็ไปชำในถุงดำอีกเทื่อนึงนะคะแต่สำหรับการส่งออนไลน์เนี่ยเฮาจะแบบว่าถ้าตัดออกจากต้นแม่แล้วเฮาก็สามารถส่งได้เลย แต่ส่วนมากถ้าลูกค้ามาซื้ออยู่สวนเนี่ย เอ่อ ต้องชำให้เพิ่นซะก่อนแล้วก็ขายอีกราคาหนึ่งเด้อค่ะเด้อเพราะว่าถ้าชำแล้วหากเต็มถุงดำแล้วลูกค้าก็สามารถเอาไปปลูกได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าเพิ่นสั่งออนไลน์ถ้าสั่งใส่ถุงดำมันก็สิหนักนะคะเนาะ อ่าก็ให้ลูกค้าเอาไปชำเอง เอ่อ เลี่ยงปัญหาเรื่องน้ำหนักในการส่งนะคะ นั้นกอนี่เตรียมไว้เยอะเลย เพราะว่าส่วนมากแล้วบ่ได้ตั้งใจเตรียมปานใดค่ะ เพราะว่า เอ่อเฮาเฮ็ดบ่ทันปีนี้หน่อไม้มันออกหลายมากเลยหน่อมันหน่อยาวแบบนี้ขึ้นมาหลายแล้วเฮาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มบางเทื่อก็สับบ่ทันนะคะเนาะก็เอามามาบ่ทันก็เลยต้องได้สับสูงๆพอสับสูงแล้วนี่อย่างเช่นจั่งซี้เฮาสับสูงจั่งซี้แล้วเฮาสิได้แหนงหลายนะคะเนาะนี่แบบท่อนพันธุ์ที่สำหรับ สำหรับเหมาะมากๆเลยสำหรับการตอน นี่จั่งซี้เยอะเลย เพื่อนๆถ้าอยากปลูกมั่งก็ติดต่ออิ๋วมาไว้ได้เลยค่ะ อยากสิเอาแบบใดบอกมาได้เลย นอดีคักเดี๋ยวอิ๋วสิสอนฮอดวิธีการ เฮ็ดพุ่นละ หรือนั่นก็มารับเอาอยู่สวนก็ได้ที่เอาชัวร์ๆมารับเอาอยู่สวน นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดตอนนี้เด้อโอ้ยคอยเฮ็ดให้มันสำเร็จซะก่อนจั่งเอา นี่อิ๋วก็สิ แต่ว่าเราเอาต้นนี้เนาะเล็งต้นนี้ไว้อิ๋วจะตัดปลายมันไว้ค่ะ ใส่เกลียวตัดจั่งซี้เลย นี่ ตัดไว้จั่งซี้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวพอ อีกสักอาทิตย์หนึ่งอิ๋วสิมาตอนให้เบิ่งนะคะเนาะนี่ตัดไว้เอาสิหาตัดไว้ ถ้าบ่ตัดเนี่ยมันจะหกนะคะ มันจะหกเขาจะดูแลรักษายากนี่ ตัดเพิ่นลงสีเลย แหนงตัวนี้เขาก็จะเอาไปต้มกิน <laughs> ต้มกินกับป่นกับแจ่วเฮาได้ เนี่ยคันได้ท่อนซ้ำเนี่ย เนี่ยเหมาะสำหรับการขยายพันธุ์มากๆเลยนะคะ มันสิออกหน่อไวมาก นี่ของอิ๋วมีเยอะเลยก็จะตัด ไม่ต้องเอาสูงหลาย ตัดถิ่มจะถิ่มสีเลยค่ะ ถ้าสว่าเขาปล่อยให้เพิ่นแตกแหนงออกมาเนี่ยมันก็จะหกแบบสีค่ะไผ่กิมซุ่งเสียบ่มักเลยค่ะบ่มักอยู่หกหก เอาแบบว่าให้มันโปร่งโล่งโปร่งๆ แล้วเขาก็จะเก็บหน่อได้ง่ายพร้อมนะคะ นี่ ตัดตัดไว้เลย ประมาณนี้เดี๋ยว เดี๋ยวอิ๋วเอ่อ ถ้าสว่าเพิ่นได้นี่ประมาณนี้แก่ประมาณนี้แล้วเนี่ยเคาะดังป้องๆเสร็จแล้วนะเฮาจังสิเริ่มทำการตอนได้นะคะ มีบางส่วนแล้ว เดี๋ยวอิ๋วขอเตรียมเครื่องมือการตอน เดี๋ยวบ่แน่อาจจะเป็นการไลฟ์สดค่ะ สอนวิธีการตอนให้เบิ่งนำสำหรับผู้เพิ่นมีแล้วเพิ่นยังขยายบ่ทันได้เป็นก็มีเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิสอนการเฮ็ดแบบง่ายๆง่ายๆเลย โอเคค่ะ หลายคักแน่ <laughs> ปีนี้อิ๋วให้ ปิวเอ่อ ดูขนฝุ่นใส่ค่ะ อิ๋วว่างามคักงามแน่ไผ่อิ๋วปีนี้แบบว่า ได้หน่อไม้ส้มแบบสะใจมากๆเลย พอขายขวมปีคักๆเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยถ้าเฮาบ่เอาออกมันสิเป็นแหนงน้อยๆออกมาซี้แล้วมันเป็นใบเป็นใดหกนะคะเนาะเฮาสิบ่ให้หกเลยค่ะไผ่กิมซุงนี่บ่มักหก หกแล้วเฮาก็เข้าหายากนำล่ะ โอเคค่ะถ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้ออิ๋วอิ๋วขอเตรียม เตรียมตัดไว้ให้ทั่วสวนซะก่อนแล้วเดี๋ยวอิ๋วสิมาสอนการตอนอีกเทื่อนึงจ้า